บทที่ สองพันเจ็ดร้อยสิบสาม หากมีคนมาฆ่าข้าแล้วจะทำเช่นไร ฉินซู่ชิงพยักหน้าเช่นนั้นก็ไปกัน แล้วคนทั้งสามซึ่งนำโดยหลวนอวินจงก็ออกเดินทางสู่แดนดินลอยฟ้าอันอยู่ไกลออกไปทันที ระหว่างทางซูอี้ก็อ่านป้ายหยกที่ฉินซู่ชิงให้มา ครู่ต่อมา ในที่สุดซูอี้ก็พอเข้าใจบางอย่าง ในเขตหงห้าหมอกพิสดารที่เขาอยู่ในขณะนี้มีนายนามว่าหมานเท่าจินหลิงซึ่งมีเพียงมีสติปัญญาแต่ยังมี อำนาจแข็งแกร่งยิ่งปกครองอยู่กล่าวกันว่าความแข็งแกร่งของเขาเทียบเท่าบรรพชนเต๋าขอบเขตที่สี่ไร้ประมาณแห่งอนันตการ มารเท่าจินหลิงผู้นี้พิกลนักตลอด ยี่สิบสี่ฤกษ์ตะวันในหนึ่งปีเขาจะส่งขบวนแห่ไปรับเจ้าสาวจัดงานแต่งเอิกเกริกยิ่งใหญ่ สตรีที่เขาแต่งงานด้วยล้วนแต่เป็นสางหลอนที่มารเท่าจินหลิงถือว่ามีรากกระดูกยอดเยี่ยม วันนี้คือหนึ่งในยี่สิบสี่ฤกษ์ตะวันพิรุณพำและขบวนแห่เจ้าสาวที่ซูอี้เห็นเมื่อครู่ก็คือภรรยาอีกคนที่มารเท่าจินหลิงแต่งเข้าบ้านดูพิลึกนัก แต่เมื่อคิดดูแล้วสางหลอนผู้มีสติปัญญาก็หาแตกต่างจากคนเป็นไม่ยังเข้าใจได้ ซูอี้นับนิ้วคำนวณ แต่งงานยี่สิบสี่หนต่อปีสิบปีก็สองร้อยสี่สิบหนร้อยปีก็ สองพันสี่ร้อย แล้วตลอดกาลจนบัดนี้สรุปมารเท่าจินหลิงแต่งภรรยาไปแล้วกี่นางแม้วิถีเตาของเขาจะลึกล้ำแต่จะดูแลหวาดไหวหรือ แต่แม้ป้ายหยกจะมีแจ้งไว้ซูอี้ก็แน่ใจว่าเบื้องหลังการแต่งภรรยาของมารเท่าจินหลิงต้องมิใช่เพียงเพื่อความ เพลิดเพลินบนเตียงอย่างเดียวเป็นแน่ เกรงว่าเรื่องนี้ต้องมีเงื่อนงำอื่นซุกซ่อน ทุกครั้งยามารเท่าจินหลิงจัดพิธีวิวาผู้ฝึกตนบางคนจะได้รับเชื้อเชิญเข้าร่วมฉลอง แต่ไม่ใช่มารเท่าจินหลิงจะเชื้อเชิญผู้ใดก็ได้ คนผู้นั้นต้องมีป้ายหยกวาสนา เรื่องนี้กระตุ้นความสนใจของซูอี้ขึ้นมา ป้ายหยกวาสนาที่ว่านี้คือป้ายสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่มารเท่าจินหลิงสร้างขึ้นเองขอเพียงมีป้ายนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้ใดก็สามารถเข้าร่วมเป็นสักขีพยานให้มารเท่าจินหลิงทั้งสิ้นและหลังเข้าร่วมพิธีวิวาคนผู้นั้นยังจะได้ของขวัญจากมารเท่าจินหลิงอีกด้วย นี่แหละวาสนาที่ว่า ฉินซู่ชิงและหลวนอวินจงจากอาณาจักรต้าฉินแห่งทวีปชิงเฟิงก็มีป้ายหยกวาสนาชิ้นหนึ่ง การเข้าร่วมงานวิวาจึงเหมือนมาร่วมแบ่งปันวาสนามงคลจากมารเท่าจินหลิง ไม่นานนักพวกเขาก็มาถึงตรงหน้าแดนดินลอยฟ้า สหายน้อยสู่หลังเข้าไปยังโลกเร้นลับจินหลิงนั้นแล้วไม่ว่าจะเกิดอันใดขึ้นอย่าได้สนใจตามมาหลังเราก็พอนะหลวนอวินจงกล่าวนะเสียงลุ่มลึก ซูอี้พยักหน้ารับ แดนดินอันปกคลุมในม่านหมอกตรงหน้าเขาก็คือโลกเร้นลับจินหลิงหรือก็คือรังของมารเท่าจินหลิง และยังเป็นแก่นกลางเขตหวงห้าหมอกพิสดารนี้ด้วย คฤหาสน์จินหลิง ในศาลาสองชั้นแห่งหนึ่ง ชายรูปงามผู้หนึ่งยืนเท้าม้วนภาพอักษรด้วยสองมือ ม้วนภาพอักษรนั้นเขียนอักษรเล่ามีทั้งหมดแปดตัวเต็มเปี่ยมด้วยความอิ่มเอิบเสรีสง่าไร้พันธะโดยแท้ ดูเป็นอักษรแปดตัวแต่แท้จริงเขียนด้วยการจรบพู่กันเพียงหนดูเหมือนหนึ่งดาบเผยจากฝัก ข้างกันนั้นชายชราร่างเล็กดุจคนแคระผู้หนึ่งรายงานอย่างนอบน้อมใต้เท้าผู้เข้าร่วมงานฉลองหนนี้เป็นผู้ฝึกตน จากสี่ขุมกำลัง ประกอบด้วยศาลเต่าเทียนเสวียนแห่งอาณาจักรใต้ชิงทวีปีปีชิงเฟิงสกุลอวีเผ่าเทิบนันตการแห่งภูเขาหลิว เทววังวิหครามจากทางประคองวายุและอารามังกรอัคคีขอรับ นอกจากนั้นยังมีผู้ฝึกตนไร้สังกัดอยู่บ้างต่างผู้ล้วนต่างที่มามีหยกวาสนาในมือรวมทั้งสิ้นเจ็ดคน จากการพินิจของบ่าวเฒ่าในหมู่สี่ขุมกำลังใหญ่ณทวีปชิงเฟิงสกุลอวีจากภูเขาหลิวเทวะพิเศษที่สุดส่งบับ ชนขอบเขตสงัดงันมาสองท่าน ชายชราร่างคระกล่าวแนะนำตัวตนของเหล่าสักขีผู้เข้าร่วมงานเลี้ยงวิวานี้อย่างไม่รีบร้อน ชายหนุ่มรูปงามในชุดขาวยืนมองม้วนภาพอักษรเล่นหางนี้เงียบๆตั้งแต่ต้นจนจบด้วยสีหน้าราบเรียบ จนกระทั่งชายชราร่างคระพูดจบชายรูปงามจึงเอ่ยปากเตรียมงานเลี้ยงวิวาไว้พร้อมหรือยัง ชายชราร่างคระพยักหน้าก่อนจะถามอย่างลังเลใต้เท้าหนนี้เราจะมอบของขวัญชิ้นใหญ่นั่นออกไปจริงๆหรือขอรับ ชายรูปงามละสายตาจากม้วนภาพอักษรไปยังหน้าต่างวางสองมือลงที่กรอบหน้าต่างขณะทอดมองไปไกลชาวบ้านแต่เดิมไร้ความผิดทว่าเพราะครองหยกงามจึงมีความผิดยังดีข้าใจดีมีเมตตาเสมอรู้อยู่แล้วว่าการเก็บสมบัติอันมิอาจรักษาได้รังแต่จะนำหายนะสู่ตน ชายชราร่างคระพลันเงียบไป ในความทรงจำของเขาตลอดกาลนานมาทุกครั้งที่นายท่านของเขาจัดงานวิวาเจ้าตัวจะมอบสมบัติมากมาย ทั้งจำนวนและมูลค่าสูงลิบจนบัดนี้มิอาจนับจำนวนอย่างแน่ชัดได้อีกต่อไปแล้ว ทว่าชายชราร่างคระจำได้แม่นยำว่าครั้งหนึ่งนายของเขาเคยกล่าวอย่างภาคภูมิยามร่ำสุรา วาสนาที่ข้าจิหลิงจ่ายแจกตลอดชีพนี้เพียงพอให้หนึ่งขุมกำลังอนันตการมีกินมีใช้ไปเป็นหมื่นปี เทียบกับจอมสางหลอนตนอื่นๆข้านี่โคตรใจกว้างประเสริฐเป็นหนึ่ง แต่หลังพูดจบดวงตาของใต้เท้าก็พลันมืดดำทำเพียงจ้องมองม้วนภาพอักษรอันมีข้อความเพียงแปดอักษรอย่างนิ่งงัน ภาพนี้ยังตราตรึงในใจชายชร่างคระแจนบัดนี้ประทับใจยิ่งนักนับแต่นั้นมาใต้เท้าก็ยิ่งเงียบงันสงวนวาจา ไปเชิญแขกนั่งโต๊ะเถิดจะให้พวกเขารอนานมิได้ ชายรูปงามหันกลับมาเดินกลับไปยืนจ้องแปดอักษรอันเหมือนวาดขึ้นด้วยดาบเดียวอีกครั้งข้าจะตามไปภาย หลัง ขอรับ คนแคระเฒ่าถอยออกไป หลังจากชายรูปงามเหลือเพียงตนลำพังเขาก็จ้องมองม้วนภาพอักษรพลางพึมพำกับตนเองหากมีคนมาฆ่าข้า ในวันนี้แล้วจะทำเช่นไรตุ้ม แสงสีเลือดเรืองเรื่อขึ้นรอบกายเขาเหยี่ยงภาวะดาบหลากทะลักแปรเปลี่ยนเป็นหนึ่งนิมิตอันเพียงพอตะลึงล่า ในนิมิตนั้นหนึ่งดาบกวาดผ่านนภาโลหิตสาซัดเปื้อนท้องนภามวลดาราโปรยปลายดุจพิรุณ แล้วใบหน้าของชายรูปงามก็บิดเบี้ยวอัปลักษณ์ดุร้ายบ้าคลั่งลึกเข้าไปในคู่เนตรนิ่งสงบไร้แปรเปลี่ยนนั้นเปี่ยม ประกายบ้าคลั่งกระหายเลือดแต่ท้ายที่สุดเขาก็ค่อยๆฟื้นสติคืนกลับมา นิมิตอันบังเกิดรอบกายเขาสลายหายไป ข้าเป็นผู้ประเสริฐมีเมตตานะจะทำพังมิได้จะก่อเรื่องมิได้ฆ่าพวกเขาไปแล้วข้าจะฝึกฝนหัวใจโพธิสัตว์ใน ภายหน้าได้เช่นไรชายรูปงามพึมพำยกมือขึ้นราวอยากจะหยิบม้วนภาพอักษรออกมาท้ายที่สุดเขาก็รามือ หันกายออกจากศาลาสองชั้นอันขึ้นชื่อเป็นเขตหวงห้ามในคฤหาสน์จินหลิงนี้ไป ฟ้ากว้างแดนไกลเมฆมงคลคล้อยเคลื่อนสูงส่ง ท่ามกลางทิวเขาลดหลั่นบนแดนดินปราณหุ้นตุ้นหลักหลังรัศมีเทพเรืองจรัสให้บรรยากาศดุจสุขหาวดี ซูอี้ไม่คาดเลยว่าจะมีสถานที่ล้ำเลิศเช่นนี้ในบริเวณอันตรายสูงสุดของเขตหวงห้ามหมอกพิสดารนี้ ราวตนหลงมายังแดนศักดิ์สิทธิ์พำนักเซียนกระนั้น แต่ไม่นานนักซูอี้ก็ขมวดคิ้ว ระหว่างทางมีสางหลอนสารพัดปรากฏให้เห็นทุกแห่งหน บ้างรวมกลุ่มกันกินซากศพโบราณอันเก่าแก่เน่าเปื่อยมันแห้งกรังเหม็นชึงทว่าสางหลอนเหล่านั้นกลับยื้อแย่งกัน พันวันราวเป็นสุรานเสลิดบ้างประกับประกบอลผิวหนังมนุษย์ขาดขาดอยู่ที่เนินน้อยอันเต็มไปด้วยกระดูกขาว ก่อนจะนำไป แขวนบนโครงกระดูกเป็นทิวแถวเยี่ยงตากผ้าหนังมนุษย์เหล่านั้นส่วนใหญ่เน่าเฟะเหลือทน เป็นของทุกเพศทุกวัยบางล้วงขยุ่มกลุ่มผมเป็นปมใหญ่ออกมาจากบึงชุ่มเลือดนำมาร้อยเข็มดุดเส้นได้ถักเป็นวัตถุต่างๆทั้งอาภรณ์รองเท้ากระอ่อนและอื่นๆบ้างกำลังหลอมโอสถใช้เตาขนาดร้อยจ้างต้มโลหิตเดือดปุดศีรษะมากมายกระเพื่อมไปมาในกระแสเดือดพล่าน ฟ้าดินรอบทิศเป็นดั่งสุขหาวดีบนดินแท้ๆแต่ภาพเหล่านี้กลับเหมือนขุมนรกไม่เพียงพิกลยังชวนขนลุกน่าสะพรึง กลัว ระหว่างทางฉินสู้ชิงขมวดคิ้วเผยสีหน้ารังเกียจสะอิดสะเอียนออกมาและปิดปากกลั้นอาเจียนอยู่หลายหน เพราะกลิ่นเหม็นเน่าอันคละคลุ้งนั้นรุนแรงเหลือเกิน เรื่องชวนขนหัวลุกเป็นที่สุดก็คือเมื่อพวกเขาผ่านมาสางหลอนผู้ง่วนกับธุระตนทั้งหลายล้วนมองมายังพวกเขา ด้วยรอยยิ้ม แต่รอยยิ้มนั้นช่างบ้าคลั่งนัก เหมือนกับเพชฌฆาตเห็นเหยื่อมาหาถึงที่ หลวนอวินจงนำทางหน้าคณะด้วยท่าทีสุขุมตลอดมาราวเมินมองข้ามเรื่องทั้งหมดนี้ น่าสนใจจริงๆซูอี้พลันกระซิบ เขาสังเกตเห็นสางหลอนตนหนึ่งรูปลักษณ์เหมือนเด็กสาวนั่งยองๆอยู่บนพื้นและเมื่อดวงตาของเขามองไปยัง นางนางก็พยักหน้าให้เขาอย่างเคอะเขิน แต่ยามไร้ผู้ใดสังเกตนางจะอ้าปากน้อยดุจผลอิงเถางาบขย้ำหนูอุบาทอัปลักษณ์เข้าไปหนึ่งตัวในหนึ่งคำกัดกินจนแก้มตุยปากเปื้อนด้วยโลหิตสโมมและเมื่อกินเสร็จ นางจะฉีกหางหนูจากปากตนออกมาวางเรียงเป็นระเบียบบนพื้นข้างกายนาง เช็ดปากเสร็จสาวน้อยก็กินต่อ บนพื้นมีหางหนูวางเรียงอยู่เป็นร้อยๆหาง เมื่อซูอี้มองมายังนางสาวน้อยก็เหมือนรวบรวมความกล้าถามขึ้นอย่างกล้ากล้ากลัวกลัวเจ้าอยากกินหรือไม่ มัน อร่อยมากเลยนะสองมือของนางมีหนูอัปลักษณ์อยู่ข้างละตัว ทว่ามือทั้งสองของนางมีเพียงกระดูกขาวโพลนไร้เนื้อหนังเบ้าตากลวงโบไร้ลูกตาภายใน และบนร่างของนางก็สวมชุดเจ้าสาวสีแดงเลือด เป็นภาพชวนขนพองสยองเกล้า ทว่าซูอี้กลับไม่สะทกสะท้านทำเพียงส่ายหน้าด้วยรอยยิ้ม ในใจของเขากำลังคิดว่าสางหลอนรูปลักษณ์เช่นสาวน้อยนี้ชรอยคงไม่พ้นหนึ่งในฮูหยินที่มารเฒ่าจินหลิง แต่งเข้าบ้าน ใกล้ออกไปสาวน้อยก้มหัวลงอย่างละอายกลับไปเพลิดเพลินกับอาหารอันโอชะของนางต่อ ทันใดนั้นท้องนภาก็หม่นแสงประหนึ่งกลับกลายเป็นรัตติกาลตราบอนันต์ ใกล้ออกไปบนภูเขาลูกหนึ่งประทีปสีเลือดนับไม่ถ้วนเจิดจรัสสะดุดดวงดาวพัดพลิ้วปลิวไสวท่ามกลางราตรี บนประทีปสีเลือดแต่ละดวงเขียนอักษรมงคลไว้ เสียงตีฆ้องรัวกลองดังสนั่นขึ้นในราตรีสางหลอนมากมายปรากฏตัวขึ้นเกิดเป็นสารพัดเสียงเอมมาเทิง นั่นคือภูเขาวาสนาถิ่นของมันเท่าจินหลิงงานเลี้ยงวิวาก็จะจัดขึ้นที่นั่น หลวนอวินจงกล่าวเสียงลุ่มลึกเมื่อไปถึงที่นั่นก็จะพบมันเท่าจินหลิง ขณะเสวนาพวกเขาก็มายังตีนเขาวาสนาแล้ว จากนั้นซูอี้ก็เห็นขบวนแห่เจ้าสาวอันประหลาดพิลึกและลงศพผุดที่ข้างลงหญิงชราในชุดมงคลสีแดงถือประทีปแดงดวงหนึ่งใบหน้าชราวัยซีดขาวถูกฉาบไล้ด้วยแสงสีเลือด ใกล้กันนั้นซูอี้ได้พบผู้ฝึกตนที่มาเข้าร่วมฉลองวิวาเหมือนพวกตนบ้างมาเป็นกลุ่มบ้างมาลำพัง ต่างผู้ล้วนรออยู่ที่ตีนเขา เมื่อพวกซูอี้มาถึงสายตาของผู้ฝึกตนทั้งหลายก็พลันมองมา